สวัสดีจ้า มาดูเมนูบ้านยายปุ้ยด้วยจ้ะเด้อ ไต้หวันเด้อจ้ะ ข้าวผัดกุ้ง มีเนื้อกุ้งแล้วก็เนื้ออกไก่นะจ๊ะ มันเหลือก็เลยเอามาผัดแล้วข้าวเย็นเนาะ ข้าวที่มันเหลือนะจะเอามาผัด อันนี้ให้ลูกก็หลานนะจ๊ะ ลูกสาวคนเล็ก กับหลานอีกสองคนนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็นาบดอกแคจ้ะ น้ำพริกถ้วยเปล่า <laughs> ดอกแคเพื่อนเอามาให้นะจ๊ะเนาะ ก็นาบ นาบนาบใส่น้ำมันทอด อันนี้ก็กำลังเตรียมจะทอดปลาจ้ะ ทอดปลานิลจ้ะ มะเขือไว้แล้ว รอกระทะ รอกระทะร้อนแป๊บหนึ่ง อีกเมนูหนึ่งก็จะซุปมะเขือจ้ะ ซุปมะเขือคุณตาอยากกินเนาะ เห็นมีมะเขือหลายก็ คั่วพริก คั่วพริก คั่วหอม หัวแดง หอมหัวแดงก็กระเทียมไว้เลยจ้ะ เดี๋ยวก็จะตำจ้ะ ตอนแรกว่าจะนึ่งข้าวเหนียวจะจะทันไหม <laughs> แช่ไว้ จะจะทันไหม เอาน้ำร้อนแช่ แต่ว่าก็หุงข้าวไว้อยู่ ทำไมท่านก็กินข้าวสวย กินข้าวเจ้า เดี๋ยวก็จะมาทอดปลาเลยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ เมนู วันนี้รู้สึกว่า ซุปมะเขือคุณตาอยากกินนะ บอกว่ามีมะเขือเยอะทำไมไม่ซุป ตอนแรกว่าจะแกงเขียวหวานเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยคุณตาบอกว่า คุณตาไม่ค่อยชอบพวกของกะทิกะทินะจ๊ะ ก็เลยชอบอาหารอีสานเนาะ เดี๋ยวจะทอดปลาเลยจ้ะเด้อ ทอดปลา เบาไฟสักนิด ไปรับหลานมาจากโรงเรียนก็มาทำกับข้าวเลยจ้ะ วันนี้ ทอดปลาซุปมะเขือ ผัดข้าวผัด ให้ลูกสาวหลาก็หลาน น้องระดากับน้องยาดานะจ๊ะเนาะกิน ครัวก็แคบจ้ะพี่น้องเอ้ย บ้านก็ไม่ได้หลังใหญ่หลังโตหรอก อยู่คอนโดนะจ๊ะเนาะ ทำอะไรก็ต้อง ของวางมากก็ไม่ได้ ไม่มีที่จะวาง กำลังทอดปลาอยู่นะจ๊ะ 茄子凉拌，虾仁鸡胸肉炒饭，泰式炒饭 ดอกแคนจ้ะเนาะ น้ำดอกแคน เดี๋ยวจะมาตำ เดี๋ยวจะมาตำพริก <laughs> ทอดปลา ทอดปลาไปด้วย ตำพริกไปด้วยจ้ะ พอดีลูกสาวหลาวันนี้หยุดงานเลยมีคนเฝ้าหลานให้จ้ะ ไม่งั้นก็จะทำไปด้วย ต้องตะโกน <laughs> ต้องตะโกนบอกไปด้วย ตะโกนตวาดหลาน ซนมากสองคน คนโตไม่เท่าไรจ้ะ คนน้องระดาสี่ขวบเราก็พูดรู้เรื่องยังไม่ค่อยซนแต่ คนน้อยกำลังซน ซนมาก คนน้อยซนกว่าพี่ ไม่ได้ตั้งขากล้องเด้อจ้ะเด้อนึกอยากถ่ายตอนไหนก็ถ่าย เดี๋ยวมากินข้าวอะไรกันเด้อจ้ะเด้อซุปมะเขือก็ ก็ทอดปลานิล นาบดอกแค ข้าวผัดกุ้งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตำพริกจ้ะ มาทอดปลา แค่นี้ก่อนนะจ้าบ๊ายบาย เสร็จแล้วนะจ๊ะเนาะ ซุปมะเขือเสร็จแล้วจ้าเชจือ ไข่โกเชจือเหลียงปั่นนะจ๊ะเนาะ เหลียงปั่นซุปมะเขือนากินจ้ะยังอยู่ในครกอยู่เลยยังไม่ได้ตัก <laughs> เสร็จใหม่ๆไม่ได้ใส่เนื้อปลาด้วยจ้ะทำแบบ ใส่ต้นหอมผักชีใส่ใบแมงลักไปด้วยด้วยจ้ะหั่น น่าอร่อยไหม น่าอร่อยเนาะ ปลาใกล้จะสุกแล้วจ้ะ ปลาใกล้จะสุกแล้วทอดปลานิลนะจ๊ะ แค่นี้อาหารบ้านๆจ้า